จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชคประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด พร้อมกับแนวทางเสริมดวงเฮงครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ กับวันนี้จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชค ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด พร้อมแนวทางเสริมดวงครับ สำหรับท่านที่อยากทราบตัวเลขนะครับ หมอแมนทำคลิปลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วกับเลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศี เป็นคลิปตัวเลขนะครับที่มีครบทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับในส่วนในคลิปนี้เรามาจัดอันดับกันนะครับนะรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ดูซิว่าใครมีแนวโน้มนะ <laughs> ว่าจะมีโชคบ้างนะครับ หลายๆครั้งที่จัดอันดับไว้เนี่ยนะครับ ตัวเลขสำหรับราศีที่จัดอันดับไว้เนี่ย ตัวเลขเขาก็มาด้วยนะครับแต่คราวที่แล้วพลาดไป <laughs> นะครับอ่ะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมชาติของตัวเลขนะครับ เอาละนะครับอ่ะเรามาลุยกันเลยนะครับ กับวันนี้จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชคนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ ย้ำมันอีกครั้งนะครับ สิบเจ็ด มกราคม เพราะว่า สิบหก นะวันครูนะครับ เขาก็เลื่อนไปนะ เรามากันที่อันดับที่ เจ็ด ก่อนเลยนะครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ ได้แก่ราศีและลัคนาราศีมังกร มังกรนะครับ นะ ก็มังกรเนี่ย ดาวโชคลาภของคุณเนี่ย คือดาวอังคาร อังคารเล็งลัคนาราศีอาดาวโชคลาภเล็งลักนะ เออ แต่ว่าอังคารตอนนี้เป็นนิจก็คือดาวอังคารเสื่อมอยู่ อังคารแปลว่ายานพาหนะนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้โชคจากยานพาหนะตัวเองนะ แต่ว่ายานพาหนะที่ชำรุดทรุดโทรมหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อังคารมาจากเรือนพันธุด้วยนะครับ อ่ะ ก็ อ่า เป็นรถยนต์เป็นบ้านอะไรอย่างนี้ที่ชำรุดนะครับ หรือคนในครอบครัวที่เจ็บป่วย คุณสามารถนำมาลุ้นโชคได้ เห็นไหม มังกรเองเนี่ยมีอาทิตย์เนี่ยทับลัคนาราศีอยู่นะครับ นะ เล็งกับอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับ ดาวคู่ปะทะ เพราะนั้นเสริมนิดนึงนะครับ เรื่องดวงชะตาเนี่ยมังกรให้ระมัดระวังนะครับ ภัยจากของมีคมภัยจากของแข็งนะ โดยเฉพาะบริเวณนะครับศีรษะเนี่ยเน้นเป็นพิเศษเลยให้ระมัดระวัง ระวังปวดหัวระวังอะไรมากระทบกระแทกนะศีรษะนะครับ ก็อย่าทำได้แค่เตือนนะ คุณก็ต้องระมัดระวังนะ ดำเนินชีวิตนะ เดินเหินอะไรก็ระมัดระวังหน่อยละกัน บางทีไม่ไปเกิดที่ศีรษะ อาจจะเกิดที่เท้าก็ได้ บางทีเดินเตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียงชนนั่นชนนี่นะครับก็เป็นการฟกช้ำดำเขียวได้ก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับมังกรเนี่ยนะเน้นในช่วงนี้คุณไปทำบุญอ่าเกี่ยวกับเรื่องของอ่าของมีคมนะครับของมีคมทุกประเภทเลยนะครับจะเป็นใบมีดโกนแปดเล่มแปดกล่องเนี่ยได้นะครับหรือว่าจะเป็นมีดผ่าตัดเข็มฉีดยาหรือแม้กระทั่งกรรไกรหรือปัตตาเลี่ยนก็ได้พระสงฆ์จะใช้ในการตัดผมเนี่ยได้หมดกันนะครับมังกรครับถูกจัดไว้อันดับที่เจ็ดครับ สำหรับใครที่อยากทราบตัวเลขนะครับแล้วก็สื่อนำโชคสีนำโชคเนี่ยท่านสามารถไปรับชมได้ในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะครับหมอแมนลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาอันดับที่หกครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีพิจิกครับ ราศีพิจิกครับดาวโชคลาภของราศีพิจิกเนี่ยคือดาวพุธปรากฏว่าดาวพุธเนี่ยณวันที่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนการเงินเป็นประเกษตรนะครับมันมีทั้งเรื่องได้เงินและเสียเงินในส่วนเรื่องได้เงินเนี่ยนะครับก็อาจจะได้มาจากสิ่งที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะหรือได้มาจากในเรื่องของเงินประกันนะครับเงินแบบการเคลมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะก็มาจากสิ่งที่มันชำรุดเสียหายสิ่งที่มันไม่สมบูรณ์นะครับแต่ในส่วนของการเกณฑ์ที่จะเสียเงินมันชัดเจนอยู่แล้วว่าดาวการเงินของคุณไปเจอมฤตยูนะดาวพฤหัสเนี่ยหาเงินได้ครับแต่ว่าก็มีเรื่องใช้จ่ายอยู่เหมือนรับซ้ายจ่ายขวาอยู่พอสมควร นะครับราศีพิจิกเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือหนึ่งเลยระวังการเจ็บป่วยนะครับสองระวังรถเสียรถต้องซ่อมรถพังนะครับสามก็คือระวังที่จะแบบลืมจ่ายหนี้นะครับบางทีหนี้สินของเราเนี่ยนะครับก็ บางคนเนี่ยถ้า ตั้งแบบตัดบัตรตัดบัญชีเนี่ยไม่มีปัญหาแต่บางคนไม่ได้ตั้งแบบตัดบัญชีแล้วต้องมาคอยโอนเองบางทีอาจจะลืมอาจจะหลงลืมอาจจะเผลอไผลนะครับหรืออาจจะแบบไม่สบายแล้วก็ลืมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่าลืมจ่ายหนี้นะครับเดี๋ยวจะเสียเครดิต <laughs> นะครับก็ประมาณนั้นนะครับราศีพิจิกนะครับอ่าพิจิกช่วงนี้ลองเจ็บป่วยระวังรถเสียอันนี้เน้นเป็นครั้งที่สองนะครับแนวทางเสริมดวงพิจิกให้ทำสังฆทานยาไปทำบุญด้วยยารักษาโรคนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับพิจิกถูกจัดไว้อันดับหกจ้า ต่อมาครับอันดับที่ห้านะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีพฤษภครับ พี่วัวกระทิงเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยนะครับดาวโชคลาภเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีก็ทับลัคนาราศีนะบอกอยู่เสมอแล้วนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาเมษาปีหกเจ็ดเนี่ย คุณเป็นราศีที่ถูกจัดอันดับไว้บ่อยที่สุดแล้วละมั้งนะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภอยู่เรื่อยนะครับตัวหมอแมนเองลัคนาพฤษภนะครับปีที่แล้วถูกไปหลายรอบเหมือนกันนะครับก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหก รอบนะที่ถูกนะอ่าแต่คราวนี้เนี่ยถูกแล้วมันต้องเสริมต้องซ่อมไหมหรือถูกแล้วเนี่ยจะกำไรเนี่ยแล้วแต่นะครับว่าคุณนั้นบริหารจัดการต้นทุนคุณได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ถามว่ามันถูกไหมมันถูกนะเออนะคราวนี้เนี่ยพฤษภในรอบนี้ดาวโชคลาภเนี่ยก็เหมือนเดิมยังอยู่กับดาวมฤตยูนะครับและเป็นอุตสาหะก็คือเลยถูกจัดไว้อันดับที่ไม่สูงมากนะครับ เอ่อ สิ่งที่คุณต้องพิจารณาเนี่ย ในช่วงนี้นะครับ ก็คือ อะไรที่มันแบบ เอ่อ เสียหายหรือชำรุดเนี่ย ต้องซ่อมเนี่ย มันมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เอ่ย จะเป็นสุขภาพของคุณเอ่ย จะเป็นข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆเลย บางคนเนี่ย แค่มือถือเนี่ย ก็ทำร่วงพื้นหล่นพื้น อันโน้นแตกหัก อันนี้แบบเป็นรอยเนี่ยบ่อยนะครับ คือมันจะมีอุปกรณ์จะมีข้าวของให้เสียหายอยู่เรื่อยๆเลย พฤษภช่วงนี้ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน บางคนข้าวของไม่เสียหาย แต่อาจจะเป็นภัยจากของแข็งของมีคม เดินตก เอ่อ เตะ เตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียง ชนนั่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะครับ มีเหตุให้มีเลือดออกอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ มันมีเกณฑ์ตรงนี้อยู่นะครับ เพราะว่าอังคารกับมฤตยูเนี่ยสัมพันธ์กัน แล้วก็ทับเรือนชะตาคุณด้วย มฤตยูเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้ บางคนอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ มีเรื่องของ อ่า โรคหรืออาการเจ็บป่วยทั่วไปก็แล้วแต่ก็ดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะครับ แนวทางเสริมดวงราศีพฤษภเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับของมีคมครับ ใบมีดโกน ขนนกที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมนะครับ กรรไกรปัตตาเลี่ยน เข็มผ่าตัดมีด อ่า เข็มฉีดยา มีดผ่าตัดนะครับ เออ ประมาณนี้ อ่า พฤษภนะ ถูกจัดไว้อันดับที่ห้าครับ ต่อมาครับ อันดับที่สี่ครับ ได้แก่ราศีและลัคนาราศีกุมนะฮะ เอ้ กุมครับ คนถือหม้อน้ำครับ อ่า ราศีกุมเนี่ย ดาวโชคลาภคุณก็คือดาวพฤหัส ซึ่งเป็นปฐมเกณฑ์อยู่นะฮะ มันก็มีเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่ากุมเนี่ยภาระมันหนักนะ มันเยอะ รายจ่ายมันเยอะ รายจ่ายมันท่วมท้น ราศีกุมเนี่ยนะ ถ้าคนไม่มีรายจ่ายก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หาเงินได้ยากนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะถึงหาเงินมาก็จริงไม่มีรายจ่ายที่จำเป็น แต่มันก็มีเรื่องของ อ่า ความอยากได้อยากมีนะ บางทีอยากได้ของสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งมันเกินกำลังหรือว่ามัน เอ่อ เขาเรียกว่าเกินกว่ารายได้ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ระวังนิดนึงการบริหารการเงิน บางทีเนี่ยคนแบบรายได้ไม่ ไม่เท่าไหร่นะ แต่ซื้อของแพงเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้อง มันก็จะทำให้เราลำบากในอนาคตนะครับ นะ คือบางคนไม่มี ไม่ได้มีรายจ่ายอะไรที่เป็นฟิกคอร์สก็จริงอ่ะ แต่ก็ไปสรรหารายจ่ายให้กับตัวเองนะ ต้องระวังนะ เออ ต้องระวังนี่เป็นห่วงนะครับ แต่ส่วนในเกณฑ์ที่การที่แบบหาเงินอะไรอย่างเงี้ย หาเงินได้ตลอดแหละคุณอ่ะ ราศีกุมเนี่ยนะครับ แล้วก็ อ่า ภาระหน้าที่ยังมีอยู่นะครับ จ่ายหนี้จ่ายสิน อ่า บางทีอาจจะครบรอบแล้วนะ เป็นครบรอบที่รอบที่คุณต้องจ่ายและ อ่า จ่ายไปกับเรื่องของครอบครัวมั่ง จ่ายไปกับเรื่องของ เอ่อ งานมั่ง จ่ายไปกับเรื่องของสิ่งที่ทำให้ อ่า มันเสริมสร้าง เอ่อ โปรไฟล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็ต้องดูดีๆว่าอันไหนจำเป็น อันไหน อยากได้ <laughs> อันไหนเป็นกิเลส เออ อันไหนเป็นสิ่งจำเป็น อ่ะ ต้องดูนิดนึงนะครับ อ่า แต่ราศีกุมเนี่ย ดาวโชคลาภเนี่ย เป็นปฐมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่โชคดีคืออะไร มีเกณฑ์ได้โชคลาภตลอด หนึ่ง คือมีเกณฑ์ได้โชคลาภตลอด สอง มีเกณฑ์ที่มีคนอุปถัมภ์ตลอดนะครับ ราศีกุมเนี่ยโชคดีตรงนี้นะ <laughs> น่าอิจฉานะเนี่ยนะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่ารอบนี้ราศีกุมเนี่ยก็จัดอยู่ในโผนะครับ แนวทางเสริมดวงนะก็คือออกโรงทานนะครับทำบุญด้วยอาหารการกินและเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างที่สองก็คือไปทำบุญห้องน้ำนะครับสร้างห้องน้ำซ่อมห้องน้ำซ่อมท่อน้ำนะครับราศีกุมถูกจัดไว้อันดับที่สี่ ต่อมาครับอันดับที่สามนะครับอ่าก่อนไปที่อันดับสามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับเป็นกลุ่มเลขเด่นประจำวันที่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะได้วอลเปเปอร์เสริมดวงนะฮะฟรีนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับมีเลขเด่นประจำวันให้แล้วก็มีเลขเพื่อนบ้านให้นะครับเป็นกลุ่มตลอดชีพครับ ค่าสมาชิกห้าร้อยห้าสิบห้าบาทจ่ายครั้งเดียวตลอดชีพนะครับหรือใครนะครับไม่สะดวกเข้ากลุ่มแบบเสียสตังค์ก็ทักเข้ามาสอบถามกันนะครับ เอาละครับเราเข้าสู่อันดับที่สามแล้วนะครับอันดับที่สามก็คือราศีและลัคนาราศีธนูครับ ราศีธนูนะครับ ธนูเนี่ยดาวโชคลาภของคุณก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นปฐมเกณฑ์เลยก็จะนี่แหละชัดเจนเลยว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภแน่ๆมันเสียอยู่อย่างเดียวก็คือดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่คู่กับดาวเสาร์เป็นคู่เสียทรัพย์แสดงว่านอกจากเกณฑ์ที่จะได้ตังค์แล้วเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์จะเสียตังค์ด้วยนะแต่ข้อดีก็คือมันเป็นเกณฑ์เสียตังค์ที่คุณจะจ่ายแพงเพื่อที่ได้ของที่มีมูลค่ามีราคาจ่ายแพงก็เพราะว่า ได้ของแพงมันไม่ใช่รายจ่ายที่เป็น จ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกหรือว่าจ่ายแล้วหายวับไปกับตาไม่ใช่มันเป็นการจ่ายที่แลกมาซึ่งสิ่งของที่เราเลือกสิ่งของที่มีราคาบางคนไปซื้ออะไรอ่ะมือถือแพงๆบางคนไปซื้อ iPad มั่งไปซื้อเฟอร์นิเจอร์บ้างซื้อเสื้อผ้าแพงบ้างข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่แพงๆมีราคานะครับมันก็ต้องแลกกันมันเป็นกฎมันเป็นสัจธรรมคุณอยากได้ของดีก็บางทีอาจจะต้องจ่ายแพงเป็นเรื่องธรรมชาติส่วนในเรื่องโชคลาภนะก็มีเกณฑ์นะครับเกณฑ์ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกณฑ์ได้จากญาติพี่น้องเกณฑ์ได้จาก ต่างประเทศเป็นโชคทางไกลนะครับ ธนูเนี่ยยังโดดยังโดดเด่นนะเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามนะแต่จะเป็นคู่ครองเพศตรงข้ามที่ไม่ได้แต่งงานกันนะฮะอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้แต่งงานหรือว่าแต่งงานกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนกันหรือได้จากใบหย่านะ <laughs> นะถ้าใครมีมีใบหย่าเนี่ยคุณดูเลขจากใบหย่านะครับนะธนูก็ไปไปเด่นตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภนะดาวโชคลาภเนี่ยเป็นปฐมเกณฑ์แสดงว่าต้องมีความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในชีวิตแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์นะครับถ้าไม่ได้เป็นเงินก็ได้เป็นสิ่งของแน่ๆนะครับเออแนวทางเสริมดวงนะราศีธนูเน้นไปทำกระดิ่งเงินกระดิ่งทองหรือว่าระฆังเพลนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือวิปัสสนากรรมฐานถือศีลปฏิบัติธรรมไปเลยราศีธนูถูกจัดไว้อันดับที่ส ม ต่อมาครับอันดับที่สองครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีเมษนะครับโอ้โหราศีเมษครับราศีเมษเนี่ยดาวโชคลาภนะครับก็คือดาวพระราหูก็เป็นวินาศอยู่ครับแต่ว่าดาวโชคลาภอีกดวงครับก็คือดาวอาทิตย์ครับปรากฏว่าอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งการงาน เอาว่า เอาวางเรื่องโชคลาภไปก่อนเอาเรื่องงานก่อนราศีเมษถือว่า โชคดีมากนะครับเพราะว่าการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดแต่ว่าผิดพลาดแล้วมีคนมาช่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งบุตรบริวารอ่ะไม่ใช่บุตรเดี๋ยวบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องมาช่วยอ่าหรือบางทีอาจจะเป็นบุตรก็ตามมาช่วย <laughs> นะมันโชคดีตรงนี้มันเหมือนกับว่ามีโอ้โหมีคนมาช่วยเหลือมาหิ้วปีกนะครับโชคดีมากๆนะครับแล้วก็ เรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะครับโดยลำพังแล้วมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะมากๆแต่ก็มีโชคดีอีกนะครับว่าได้รับการช่วยเหลือนะครับหรือว่าอุดหนุนเจือจุนนะอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับนะอาจจะมาจากเพศตรงข้ามก็ได้อาจจะมาจากคู่สัญญาของเราก็ได้นะครับมีคนช่วยนะมีลาภผลเกิดขึ้นแต่จะเป็นลาภที่นะมาจากความทุกข์หรือทุกขลาภนะบางบางท่านบอกว่าเป็นลาภชั่ว <laughs> อันนั้นมันจะฟังดูรุนแรงไปนิดนึงนะฮะมันไม่ถึงกับเป็นลาภชั่วหรอกครับมันคือเป็นลาภจากความทุกข์หรือลาภจากปัญหานะครับเขาเรียกว่าปัญหาทำให้เกิดลาภนึกออกไหมเออปัญหาทำให้เกิดลาภนะครับบางทีมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือราศีเมษเลยบางทีปัญหาทำให้เกิดลาภเช่นคุณเจอปัญหาก่อนแล้วคุณไม่รู้จะจัดการยังไงคุณไปปรึกษาผู้รู้หรือว่าคู่ครองของคุณนะครับบังเกิดการแก้ปัญหาที่ดีแล้วก็เกิดการต่อยอดทำให้เรื่องราวนั้นเนี่ยนะมันถูกแก้ไม่พอมันยังพัฒนาไปก้าวหน้าไปได้อีกนะครับเขาเรียกว่าลาภจากปัญหานะ นี่แหละปัญหาทำให้ก่อเกิดลาภผลในชีวิตนะครับนี่คือราศีเมษเลยนะฮะแล้วก็แนวทางเสริมดวงเนี่ยราศีเมษเน้นไปทำบุญลงทานนะไปออกโรงทานทำบุญด้วยอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างที่สองเนี่ยก็ไปทำบุญเกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานถือศีลปฏิบัติธรรมไปเลยนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับราศีเมษครับก็ถูกจัดไว้อันดับที่สองครับเออ และต่อมาครับคือแชมเปี้ยนของเรานะครับหลายท่านก็คงจะลุ้นๆกันอยู่นะครับนะแน่นอนครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับเพราะว่าดวงของเขาคนนี้นะครับนะ ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพ ปุตตะคือโชคลาภครับและดาวนะครับที่มาอยู่ในเรือนโชคลาภได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ นั่นก็คืออันดับที่หนึ่งคือราศีและลัคนาราศีตุล ราศีตุลครับอ่าราศีตุลครับ ราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวนะครับเป็นอุจจาวิราชในเรือนปุตตะอุจจาวิราชคือชัยชนะครับปุตตะคือโชคลาภครับแปลง่ายๆเลยครับมีชัยชนะด้านโชคลาภเออนะฮะ คุณอาจจะได้จากบุตรบริวารก็ได้นะครับ อาจจะได้จากตัวเองก็ได้นะครับ หรืออาจจะได้นะลาภที่มาจากปัญหาลาภจากความทุกข์ก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ดาวจันทร์สถิตอยู่ตำแหน่งโชคลาภนะครับ โอ้โหเขาเรียกว่าจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รัก อันนี้ได้องค์เกณฑ์ที่เรียกว่าปฐุมเกณฑ์ แสดงว่าลาภผลที่รอคอยมา โชคลาภที่รอคอยครับ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแล้วครับ เออนะ ดาวจันทร์เนี่ยสถิตอยู่แค่ราศีละสองวันครึ่งนะครับ ในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวจันทร์สถิตอยู่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นราศีโชคลาภของราศีตุล แล้วก็ราศีตุลเนี่ยมีดาวพระเกตุทับลักษณ์ด้วย นั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเร้นลับ สิ่งที่มองไม่เห็นบันดาลโชคลาภครับ เป็นสื่อนำโชคลาภให้ ยิ่งคุณสวดมนต์นะครับ ตั้งจิตเป็นกุศล ทำบุญนะครับ สะสมบุญนะครับ ทำบุญทำกุศลยิ่งดีเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นคนราศีตุลในช่วงนี้นะครับ อย่าห่างบุญนะครับ ทำบุญได้ แต่ทำเนี่ยก็พิจารณาดีๆนะครับนะ ที่ที่เป็นเนื้อนาบุญที่ดีนะครับ วัดที่มีเนื้อนาบุญที่ดีนะครับ ราศีตุลเนี่ยสื่อนำโชคเนี่ยแม่หรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงที่ล่วงลับหรือห่างไกลเห็นไหมถ้าเกิดคุณมีแม่ที่ล่วงลับแล้ว หรือว่าแม่เนี่ยอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศไกลๆ ก็สามารถที่จะนะเอ่อ ให้ท่านเป็นสื่อนำโชคให้เราได้นะครับ หยิบยกตัวเลขจากท่านได้นะครับนะใครอยากฟังเต็มๆนะ อย่าลืมเข้าไปฟังในคลิปเลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีนะครับนั้นจะมี รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภบอกครบถ้วนทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ในส่วนราศีตุลแนวทางเสริมดวงของคุณอย่างแรกก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะน้ำดื่ม สิบห้า ขวด สิบห้า แพ็คนะครับ หรือ ทำบุญด้วยน้ำแต่แล้วก็จำนวนเงินลงท้ายด้วย สิบห้า นะครับ อย่างที่สองนะครับ วิปัสสนากรรมฐานเลยครับถือศีลปฏิบัติธรรมไปเลยครับ เพราะคุณมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เร้นลับสิ่งที่มองไม่เห็นมีโอกาสได้โชคจากความฝันเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นความฝันแม่นนะครับนี่คือราศีตุลนะครับเขาเรียกว่าเป็นราศีดวงดีผีให้โชค <laughs> เออนะครับต้องว่ากันอย่างนี้นะครับราศีตุลครับก็เลยถูกจัดไว้อันดับที่หนึ่งนะครับ ครบถ้วนนะทั้งเจ็ดราศีนะครับนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจัดอันดับไว้เจ็ดราศีเพราะนั้นขอพูดแค่นี้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้ถูกจัดอันดับไว้นะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับหมอแมนพูดทุกคลิปว่าอย่าลืมซื้อเลขของตัวเองติดเอาไว้นะครับคุณเข้าไปดูในคลิปเลขเด่นดาวดีสองราศีเนี่ยก็จะมีเลขตัวเองมีสื่อนำโชคมอบให้นะครับบางคนเลขที่หมอแมนให้ไปเนี่ยไม่เข้าแต่คุณอาจจะไปได้ในสื่อนำโชคที่เป็นเฉพาะตัวเฉพาะตนของคุณเองนะครับเรื่องโชคลาภเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับหมอแมนทำได้แค่เพียงมาเป็นไกด์ไลน์ให้บอกแนวให้เท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามขอให้พี่ๆน้องทุกท่านนะครับนะโชคดีนะมีชัยมีโชคลาภเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านเลยขอให้โชคดีและมีความสุขนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ